สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพามาทำสูตรขยาย รากพืชกันนะคะ เพื่อที่จะเร่งการโตนะคะ ถ้ารากเราแข็งแรงนะคะ ต้นไม้เราก็จะโตงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่เราใช้กันเลยค่ะ ที่เราใช้นะคะก็มีน้ำ อันนี้ก็น้ำใส่ถังสีก็ประมาณ 15 ลิตรนะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่เลย รำขาวที่ใช้ก็คือเป็นรำขาวนะคะ ประมาณ 1 ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ โยเกิร์ตของเรานะคะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตที่กินเหลือๆก็เอามาใช้ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้นมเปรี้ยวก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้เป็นโยเกิร์ตค่ะ เดี๋ยวเราเทรำก่อนเลย รำนี่นะคะก็มีพวก โปรตีนสารอาหารมากมายนะคะ ช่วยให้ ต้นไม้เราเขียวนะคะ แล้วก็ รากแข็งแรงค่ะ มีวิตามิน B สูงนะคะ เราต้องเหมือนเวลา ขยำให้หมูอ่ะ ให้มันแตกๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าบ้านใครเคยเลี้ยงหมูนะคะ จะรู้ว่าต้องบี้ๆอย่างเงี้ยนะคะ เวลาแม่ใช้ เพราะว่าให้มันรวมกับน้ำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ รวมกับน้ำเป็นเนื้อเดียวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โยเกิร์ต อันนี้จะละลายยากหน่อย เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นนมเปรี้ยวก็ได้นะคะ ง่ายดี ละลายค่ะ กระเด็นใส่หน้าเลย อันนี้ เดี๋ยวดูสิละลายยังละลายเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่นะคะ คนนะคะ ให้ละลาย ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำแล้วใช้เลยนะคะ อันนี้เราจะทำการหมักแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 7 วันค่ะ เพื่อให้เกิดกระบวนการหมักของจุลินทรีย์ในนี้นะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไป รดน้ำต้นไม้นะคะ ก็อัตราการใช้นะคะประมาณ 100ถึง200 ซีซีผสมน้ำ 20 ลิตรนะคะ ลดได้ทุกวัน แล้วก็ระบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูพวกทำให้รากแข็งแรงนะคะทำให้แตก รากแล้วก็เจริญเติบโตดีนะคะ ถ้ารากต้นไม้เราเติบโตนะคะ ต้นก็จะเติบโตสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสูตร บำรุงเร่งรากให้รากแข็งแรงให้รากเยอะนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสูตรนี้นะคะ หมัก ประมาณนะคะ7ถึง10 วันนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้นะคะ ไปใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่มีรำน้ำนมเปรี้ยวหรือไม่ก็โยเกิร์ตก็ทำได้แล้วค่ะทำไว้ใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ